การันตีครับไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ฝาใหญ่นะครับเป็นเครื่องยนต์2,000 ซีซีดีเซลนะครับ รถเพิ่ง service ไปเมื่อ 17 เดือน 10 ก็เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองหมดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมทุกอย่างผมเพิ่ง service ไปก็คือใบเนี้ยเก็บไว้เลยนะครับใบ service รถพร้อมใช้แล้วนะครับ สวัสดีครับวันนี้มักน้ำจากงาน Pro Autocar นะครับเจอผมต้องมีรถสวยๆอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าวันนี้เอา BMW F10 นะครับ 520d ปี 2011-2012 นะครับราคาแค่ 500,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับสภาพดีสภาพสวยนะครับ F10 นี่เป็นที่เลื่องชื่ออยู่ครับว่าซ่อมง่ายดูแลง่ายแล้วก็ราคาไม่แรงนะครับผมน่าเล่นกว่าตัวก่อนๆขึ้นเยอะเลยนะครับเพราะว่ามันเป็น F10 ตัวที่เป็นตัวเกียร์ไฟฟ้ากันด้วยนะครับวันนี้จะพามาชมนะครับว่าเจ้า F10 คันนี้นะครับสภาพโดยรวมเป็นยังไงบ้างออปชั่นมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะวันนี้มาชมกันได้เลยนะครับ BMW F10 520d สวยงามมากครับโฉมนี้ขับไปไหนก็คือสวยรถมันยังดูแพงอยู่เลยนะครับดีไซน์เขาออกแบบมันได้สวยงามมากนะครับทันสมัยนะครับแม้ว่ารถจะ10 กว่าปีแล้วแต่ว่าปัจจุบันคนยังนิยมใช้อยู่นะเพราะว่าตัวคนรู้จักผมก็ยังใช้อยู่เหมือนกัน F10 นะครับเป็นโฉมที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับไฟหน้าสวยครับเป็นไฟหน้าวงแหวนนะนี่ครับถึงแม้ว่าจะเป็นตัวก่อน LCI แต่ว่าราคาเขาถือว่าจับต้องได้แล้วนะครับ 500,000 กว่าบาทนะครับนี่ครับโคมสวยโคมใสนะสภาพดีมากไฟเลี้ยวต่างๆเป็น LED หมดนะครับด้านข้างนี่สวยงามเลยนะครับไฟตัดหมอกในตัวมีครบหมดนะครับเซ็นเซอร์หน้าท้ายครบนะครับ ยาง Bridgestone ปี 2023 ทั้ง 4 เส้นสเปค 225 55 R17 นะครับดิสเบรกครบหมดเลยนะครับล้อแม็กก็จะมีริ้วรอยบ้างนะครับส่วนตัวผมชอบล้อแม็กลายนี้นะโช้คอัพเดิมสปริงเดิมหมดนะครับสภาพสวย body เท่าที่ผมดูนะครับมีเก็บสีมาแล้วนะครับแต่ว่าเหมือนเดิมครับไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมแล้วก็การันตีไฟแท้ได้ด้วยนะครับผม กระจกนะครับกระจก BMW แท้ก็พันนะไม่เคยแตกไม่เคยเปียกนะครับนี่ครับกระจกด้านข้างต่างๆสภาพดีสภาพสวยนะครับโดยรอยมีบ้างนะครับตามมาใช้งานแต่ว่าโดยรวมถือว่ายังสวยอยู่นะครับ นี่ครับ แผงข้างประตูต่างๆนะครับ นี่จะเป็นสีครีมตัดกับหนังสีดำนะครับประตูหน้าไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับแล้วก็ เม็ดอาร์คนะครับตอบกลมชัดเรียงสวยนะครับนี่ เสากลางคานบนนะครับเดิมหมดเลยนะครับสวยงามมากนะครับเม็ดอาร์คตอกกลมชัดหมดนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าครบเบาะหนังสีครีมพร้อมกับเกียร์ไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะรถ service มาเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะฝ่ายซื้อเข้านะครับแจ้งมาว่า service มาร่วมแสนบาทเลยนะครับ ทำหมดแล้วเก็บงานครบแล้วนะไฟต่างๆไม่โชว์นะ เนี่ยสติกเกอร์เดิมอยู่ครบหมดนะครับเบาะหนังนี่เดี๋ยวบอกเลขไมล์นะลองดูสภาพด้านในก่อนนะครับ ให้ดูก่อนครับสวยงามมากนะครับคอนโซลกลางต่างๆเกียร์ไฟฟ้าเบรกมือไฟฟ้า มีหมดแล้วนะครับเบรกโฮมีมาตั้งแต่10 กว่าปีแล้วรถญี่ปุ่นเพิ่งมาทำเนาะรถยุโรปทำมานานนะครับ นี่ครับประตูบนล่างน็อตประตูเดิมหมดนะครับไม่แกะไม่ถอด ประตูหลังฝั่งซ้ายนะครับเปิดมาถึงปุ๊บนะครับ ผมชอบกลิ่นรถยุโรปมาก กลิ่นเขาจะมี character นะครับ นี่ม่านซ้ายขวาเดิมหมดนะครับแผงข้างประตูมีแอร์หลังครบเลยนะครับนั่งสบาย นี่ฮะ เม็ดอาร์ตต่างๆ ต่อคนทัดเองสวยนะครับสภาพดีสภาพสวยนะครับ สวยมาก สภาพต่างๆสวยนะครับเบาะหนังต่างๆสวยเลยนะครับ ดีมาก แล้วก็ฝ้าหลังคาถือว่าสะอาดนะครับเป็นฝ้าสีครีมเดียวกับสีเบาะเลยนะครับยางหลังฝั่งซ้ายนะครับก็ยังสเปคเดียวกัน Bridgestone ปี2023ทั้ง4เส้นนะครับ จะเป็นดิสเบรกทั้งหมด4ล้อแล้วนะครับ ด้านท้ายผมชอบนะไฟท้ายเขาเท่มากนะครับ ไฟท้ายเขาร่วมสมัยนะครับเป็นไฟท้าย LED แล้วนะครับผมนี่เป็นไงดูไฟเขาซะก่อนไฟเลี้ยวไฟถอยไฟเบรกนะครับแล้วก็ปลายท่อด้านซ้ายเป็นเครื่องดีเซลนะควันดำไปก็ปกตินะครับปลายท่อจะดำๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นเครื่องดีเซลนะครับเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์ท้ายครบนะครับแล้วก็ช่วงล่างสวยนะครับเดิมๆหมดเลยนะครับไม่ชนหนักไม่ดูข้ามไม่น้ำท่วมแล้วก็รถไม่เป็นสนิมนะครับผม เปิดฝาท้ายมานะครับตัวนี้ ข้อเสียของ BMW คืออะไรคือถ้าเกิดไม่ใช่ตัวท็อปอะครับไม่มีกล้องถอยหลังต้องทำเพิ่มนะครับแค่นี้เลยที่เหลือไม่มีอะไรนี่พวกตามซีลต่างๆเห็นไหมครับ เดิมหมด ตะเข็บต่างๆเนี่ยรถยุโรปมันจะดูง่ายมากนะครับ ซ้ายขวาสภาพเดียวกันนะครับ รถพวกนี้ไม่ทำอย่างอะไรแล้วนะครับ มีแค่นี้นะครับ แต่ว่าที่วางของใหญ่มากนะครับ นี่ 520d เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับสวย นี่ฮะแล้วก็น้ำมันเขาเติมดีเซลนะครับเติมพรีเมียมก็ได้หรือเติมดีเซลธรรมดาก็ได้นะครับขับดีขับมันวิธีการดูแลรักษาดีเซลก็ไม่ยุ่งยากนะครับผม ยางหลังฝั่งขวาครับยาง Bridgestone Turanza สเปคเดียวกันหมดเลยนะครับดิสเบรก4ล้อครบสภาพดีสภาพสวยนะครับยางพร้อมใช้งานนะ แล้วก็นี่ครับ เม็ดอาร์คต่างๆตอบคมชัดเรียงสวยหมดนะครับสภาพดีสภาพเดิม นะครับ ด้านในนะครับเบาะสวย เบาะสวยมากแผงข้างประตูต่างๆนะครับนี่สวยงามมากๆเลยนะครับ นี่ บนล่างนะครับพวกตามน็อตต่างๆเดิมหมดนะครับนี่สติ๊กเกอร์ไซส์กลมยางและเพจตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับสำคัญมากห้ามแกะห้ามหายเลยนะครับนี่ดูสติ๊กเกอร์เขาได้นะครับ เดิมๆหมดแล้วก็มาดูนี่เม็ดอาร์ค แกะให้ดูเลยเห็นไหม ดูความสวยของเขาก่อน ต้องเดิมแบบนี้นะครับ อย่างนี้เรียกว่าเดิมเลยนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าครบนะครับกุญแจ push start มาหมดแล้วนะครับ ข้างในนะครับเกียร์ก็เป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับผม มีม่านหนังไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็พร้อมกับเบาะไฟฟ้า memory seat อีก2จุดตรงนี้นะครับผม สภาพสวยนะครับไม่โทรมเลยนะครับสภาพดีมาก โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องว่า 520d โฉม F10 คันนี้นะครับเป็นยังไงบ้างชมกัน เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับ อย่างแรกเลยนี่สติกเกอร์กันรอยยังอยู่ครบเลยนะครับถึงแม้ว่าจะดูเก่าไปหน่อยแต่ว่านี่คือของแท้ของเดิมนะครับสติกเกอร์ต่างๆฝากระโปรงเป็นยังไงบ้างนี่ ฝากระโปรงไม่แกะไม่ถอดเลยรถ10 กว่าปีสภาพแบบนี้หาไม่ได้แล้วนะเนี่ย โช้คฝากระโปรง เบ้าโช้คด้านในแก้มซ้ายขวา เดิมหมดนะครับไม่แกะเลยนะครับสติกเกอร์มอกนี่เห็นไหม นี่ สีเขาชื่อสีก็ เลขเพจตัวถังอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เดิมหมดนะครับ สวยงามมาก การันตีครับไม่ชนหนักไม่มีความไม่น้ำท่วมนะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ฝาใหญ่นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีดีเซลนะครับ แล้วก็ดีเซลเนี่ยผมแนะนำอย่างนี้เวลาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือเติมน้ำมันนะทุกๆครั้งนะ ถ้าอยากให้รถมันวิ่ง smooth แล้วก็ไหลลื่นนะครับให้เติมหัวเชื้อลงไปในถังน้ำมันนะครับ มันจะช่วยขจัดพวกคราบเขม่าต่างๆที่มันตกค้างนะมันจะวิ่งออกทางปลายท่อหมดเลยนะครับแล้วก็รถมันจะเผาไหม้สมบูรณ์นะครับผมลอง test มาแล้วนะครับดีเซลผมทุกคันส่วนใหญ่ถ้าเกิดใช้เองนะผมมาเติมหัวเชื้อตลอดนะครับทุกครั้งที่มีการเติมน้ำมันนะครับเราก็จะขับดีขึ้นเยอะเลยนะครับ สวยงามมากนะครับเนี่ยพวกตามคานยึดต่างๆนะเดิมหมดเลยนะครับห้องเครื่องสะอาดสะอาดเลยนะครับสภาพดีมากประวัติดีประวัติสวยนะครับคันนี้ เดี๋ยวพามาชมนะครับว่า ออปชั่นด้านในของตัว F10 คันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับไปชมกัน ปรับพวงมาลัยเป็นไฟฟ้านะเนี่ยขึ้นลงก็เข้าออกเป็นไฟฟ้านะครับ เหยียบเบรกกดปุ่ม เลขไมล์นะครับ 200,000 กิโลนะครับ 200,000 กับ 200นะครับรถเพิ่ง service ไปเมื่อ 17 เดือน 10 ก็เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองหมดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมทุกอย่างผมเพิ่ง service ไปก็คือใบเนี้ย เก็บไว้เลยนะครับใบ service รถพร้อมใช้แล้วนะครับ แอร์แบ่ง2ฝั่งความแรงของเขานะครับแบ่งซ้ายแบ่งขวา นะครับอุณหภูมิแยก2ฝั่งนะครับกดดูออลได้นะครับ แล้วก็จอนะครับสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับดู เรื่องของ Vehicle Information ได้นะครับ กดเช็ค control ปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นหมดเลยครับว่ารถมีปัญหาอะไรอย่างเช่นคันนี้เจอว่าประตูไม่ปิดอยู่ก็จะบอกหมดเลยลมยางอ่อนต่างๆ Service Requirement ต่างๆนะครับเนี่ย เปลี่ยนน้ำมันเบรกเปลี่ยนอะไรเงี้ยสามารถดูได้หมดเลยนะครับถ้าเบรกนะถ้ามันขึ้นส้มหรือขึ้นแดงควรเปลี่ยนนะครับ เนี่ยน้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมานะครับเปลี่ยนทีคือปี27เลยหรือว่าถ้าใช้น้อยก็ลองดูนะครับให้มันส้มให้มันแดงก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ เนี่ย ผ้าเบรกหน้า น้ำมันเบรกนะครับเนี่ยเขียวหมดนะครับโอเคทุกอย่าง รถ service ถึงนะครับแล้วก็เนี่ยดูอันนี้ลมยางเนาะแล้วก็ดูเช็ค control นี่ปกตินะครับไม่มีอะไร แต่ว่าคันนี้ข้อเสียอย่างที่ผมบอกครับมีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์ท้ายแต่ไม่มีกล้องนะครับ เพราะว่าตัวก่อนๆเนี่ยจะไม่ค่อยทำกล้องนะครับกล้องจะทำต่อเมื่อเป็นพวกตัวท็อป MSport อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่ค่อยจำเป็นครับบางทีก็ติดเพิ่มได้นะครับ ขับดีขับสนุกชมนี้ขับมันมากนะครับผมชอบมากเลย F10 ขับดีทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นจริงๆนะครับ ความร้อนปกติผม test หมดแล้วนะครับแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮทุกอย่างมีครบหมดนะครับสปริงต่างๆนะนี่เห็นไหม ใช้งานได้ปกตินะครับบางตัวเขาก็จะสปริงมันอาจจะมีอาการ หน่วงๆหน่อยแต่นี้ นี่ ปกติทุกอย่างนะครับ โอเคเลยครับสวยสวยงามนะครับ ราคาดีด้วยนะ F10 คันนี้ราคาเท่าไหร่ไปชมหน้ารถกันนะครับไป สภาพดีสภาพสวยราคาก็ดีไม่แพ้กันเลยนะครับ BMW Series 5 520d โฉม F10 นะครับปี 2011 จน2012 นะครับราคาเพียงแค่ 559,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมประวัติดีประวัติสวยจากเจ้าของเก่าดูแลรถดีมากนะครับแล้วก็เราก็สวิตช์ใหม่หมดแล้วนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับจากสวิตช์ที่ให้ดูหน้าจอนะครับรถทุกอย่างพร้อมใช้เลยนะครับซื้อไปก็เติมน้ำมันขับกลับบ้านอย่างเดียวได้เลยนะครับ จะไฟแนนซ์ได้ซื้อเงินสดได้สนใจเงินแค่ไหนก็ทักข้อความมาที่แมกนัมได้เลยนะครับฝากช่องทางติดต่อนะครับทาง Facebook YouTube TikTok ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางแมกนัมด้วยนะครับสำหรับวันนี้แมกนัมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ